สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงสลากออมสินพิเศษ1ปีรุ่น Youth Salak งวดที่603หน่วยละ20บาทมีเพียงแค่รางวัลเดียวนะครับคือรางวัลเพื่อการศึกษาหมุน5ครั้ง ครั้งละ 30,000 บาทผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีคือบุคคลธรรมดาอายุ7ปีถึง22ปีครับฝากครบ1ปีอัตราดอกเบี้ย 0.3% ต่อปีครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยตัวนี้นะครับมันก็เท่าๆกับบัญชีเงินฝากแบบเผื่อเรียกนะครับและรางวัลเพื่อการศึกษาเนี่ยที่มีเพียงแค่รางวัลเดียวเนี่ยก็ไม่กำหนดหมวดตัวอักษรด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าจะซื้อให้ถูก 100% เนี่ยเราใช้เงินเพียง200ล้านบาทเองนะครับการันตีถูกรางวัลแน่นอนครับซื้อสลากจำนวนเงิน200ล้านบาทหรือ10ล้านหน่วยนั่นก็คือ10ล้านหน่วยนะครับหารด้วย10ล้านเลขคูณด้วย 100% และคูณด้วยหมุน5ครั้งเท่ากับว่าคุณถูกแน่ๆ 500% รางวัลละ 30,000 บาทนะครับคูณด้วย 500% จะเท่ากับ 150,000 บาท 150,000 บาทเนี่ยการันตีถูกทุกเดือนนะครับสลากหน่วยละ20บาทเมื่อสลากครบอายุ1ปีนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 0.06 บาทต่อหน่วย เราซื้อ200ล้านบาทเราจะได้คืนมา200ล้าน6แสนบาท หรือเราได้ดอกเบี้ย600,000 บาทนั่นเองเราซื้อสลาก10ล้านหน่วยเราถูกรางวัลทุกเดือนเดือนละ 150,000 บาทฝากสลากครบ1ปีเราจะถูกรางวัลทั้งหมด1,800,000 บาทสรุปนะครับซื้อสลาก200ล้านบาทจะถูกรางวัลทุกเดือนเดือนละ 150,000 บาทฝากครบ1ปีเราจะได้เงินทั้งหมดเลยนะครับรวมดอกเบี้ยด้วยนะครับคือ2,400,000 บาทหรือเราได้กำไรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือ 1.2% ต่อปีครับซึ่งรางวัลทั้งหมดเนี่ยนะครับจะไม่เสียภาษีเลยนะครับต่อมานะครับอันนี้คือความคิดเห็นของผมเองนะครับในมุมของผมนะครับผมมองว่าไม่น่าสนใจนะครับต่อให้เรามีเงิน200ล้านบาทก็จริงนะครับแล้วก็ซื้อเพื่อให้ถูกรางวัลทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่คุ้มครับเหตุผลหลักๆนะครับคนที่ซื้อสลากออมสินเนี่ยเขาจะมีความหวังที่จะถูกรางวัลใหญ่แจ็คพอตนะครับแต่สลากตัวนี้ครับมันไม่มีรางวัลใหญ่เลยรางวัลใหญ่ของเขาเนี่ยคือแค่ 30,000 บาทแล้วถ้าจะให้ถูกแน่นอนเนี่ยมันต้องซื้อถึง200ล้านบาทซึ่งมันไม่มีใครบ้าซื้อหรอกครับถูกไหมครับซึ่งผมเองอ่ะผมก็เชียร์ว่าถ้าคุณจะซื้อสลากเนี่ยนะไปซื้อสลากตัวอื่นดีกว่าถึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับแต่มันก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่แจ็คพอตใช่ไหมครับต่อให้มันเป็นความหวังลมๆแล้งๆก็ตามนะครับแต่มันก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นน่ะแต่เนี้ยจะมาลุ้นอะไรแหละแค่ 30,000 บาทแล้วมันก็ไม่ได้การันตีด้วยถ้าซื้อไม่ถึง200ล้านบาทอ่ะต่อให้ซื้อถึง200ล้านบาทก็จริงนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ได้นะครับผมว่าเอาไปฝากประจำดีกว่าครับเพราะฝากประจำเนี่ยของออมสินเองเนี่ยยังได้ดอกเบี้ย 0.45% เลย ต่อให้เสียภาษีแล้วนะครับ มันก็ยังมากกว่า เพราะฉะนั้นในมุมของผมนะครับ ผมไม่ค่อยเชียร์ให้คนมาซื้อตัวนี้นะครับ ไปซื้อสลากตัวอื่นดีกว่าครับ ยังคุ้มกว่าอีกเยอะครับ แต่นี่คือมันเป็นความคิดเห็นของผมนะครับ ซึ่งผมก็บอกไว้แล้วว่ามันเอาเป็นบรรทัดฐานของใครไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเงินของทุกท่านนะครับ ก็ตัดสินใจกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ